ไป
รักชาติ
สอง อ่ะ พี่กาขาวนี้แบบว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่รักโลกเข้าเข้าสู่วงการรักโลก
ครับ
สายกรีนนะเราอะ
ใช่ครับผม
เป็นยังไงฮะ
ก็เอาจริงๆผมเป็นคนที่ชอบเที่ยวธรรมชาติอยู่แล้วครับผมเป็นคนที่อยากจะเห็นธรรมชาติเนี่ยอยู่กับประเทศของเราไปนานๆครับผมเราพอเรามีแคมเปญดีๆแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยในแคมเปญ
อืมอืม อืม
Central Robinson Love the Earth นี่ครับผมเราก็ตอบรับทันทีเลยเพราะเราก็อยากจะมาช่วยรณรงค์ทุกคนให้ช่วยกันรักโลกกันด้วยครับ
อืม อืมหลายคนเห็นรูปเราแล้วแบบโอ้โหเวลากัฟอยู่กับธรรมชาติช่างเหมาะสมมาก
เข้ามาก
<laughs> ดูดูเป็นเด็กแบบ เจอสิ่งแบบ
ธรรมชาติ
เออ
แปลกแปลกแปลกๆนะอะไรครับตื่นตาตื่นใจอะไรอย่าง
เออ
เออเออ
เงี้ยครับ ใช่ครับเพราะว่าผมเป็นคนชอบธรรมชาติอะไรพวกนี้อยู่แล้วด้วย
วันวันนี้แบ่งปันมอบต้นไม้ให้ไปปลูกกันที่บ้านด้วยเพิ่ม
อืม
อ่าใช่ครับผม
ความสีเขียวให้โลก
ใช่ครับผมแล้วก็วันนี้ก็มีการแจกต้นกล้าให้พี่ๆแฟนคลับทั้งหนึ่งร้อยคนที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับผมก็จะได้เอาไปปลูกกันต่อนะครับไปสร้างพื้นที่สีเขียวให้ประเทศของเรากันด้วยนะครับ
อืม เอออ่ะ
ฝากหน่อยสำหรับคนที่แบบ
อ่ะให้รับฝาก
ได้ครับผมก็ขอฝากเชิญชวนทุกๆคนนะครับมาร่วมโครงการนะครับ Central Robinson Love the Earth กันเยอะๆนะครับผมก็จะมีที่ห้าง Central และ Robinson นะครับทุกสิบสาขาสิบสาขาทั่วประเทศเลยนะครับผมก็สามารถไปรับกันได้ครับทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผมตลอดเดือนมิถุนายนนี้เลยนะครับ
อืม อืม
เกิดเสียงหลง
ช่วงนี้ช่วงนี้คิวละครแน่นแทบไม่ได้พักเลยนะครับ
<laughs>
อ๋อใช่ครับช่วงนี้ก็มีทั้งถ่ายละครแล้วก็ถ่ายหนังด้วยครับผมก็จะ
อ่า
เกือบเจ็ดวันเลย
เออ
ครับ
เออเต็มเต็ม
ร่างกายร่างกายเป็นยังไงบ้างคะ
ก็นิดหน่อยครับก็อาจจะพักผ่อนน้อยครับช่วงนี้
ร่างกายโอเคไหมเอ่ย
อืมอืม
หน้าตาก็อาจจะดูเพลียๆเพราะว่าช่วงนี้ก็มีคนทักเยอะเหมือนกันแบบ
เออ
เออ
ดูดูเพลียๆง่วงๆนะก็ใช่ครับ
เออ
นอนน้อยนะคะแต่ละวัน
ได้นอนวันละกี่ชั่วโมงคะลูกตอนนี้
ก็ ประมาณ หก หกประมาณหกได้
อันนี้คือเต็มที่
เต็มที่เต็มที่คือหกครับ
เออน้อยสุด
น้ำ
ใช่ครับ
น้อยสุดก็คือไม่นอนเลย
น้อยสุดก็ประมาณสี่สามสี่อะไรนะครับผม
อ๋อ
น้ำหนักลดไหมฮะครับ
จริงๆพักผ่อนน้อยไหม
อะไรนะครับ
น้ำหนักลดลงไปไหม
น้ำหนักลดไหมช่วงนี้ก็อาจจะมีลดนิดหน่อยครับ
อืม
ก็ผอมลงครับ
เออ
อืม
รู้สึกว่าตัวเองสู้สู้ไปพอสมควร
อ่าใช่ครับทำงานเหมือนเป็นหนี้ครับ
<laughs> ทำไมมัน
<laughs> ทำไมมันเป็นนี่เลยเหรอ
ครับผม
แล้วเป็นจริงไหม
อ๋อไม่ไม่ไม่ได้เป็นครับไม่เป็นครับผม
ไม่เป็นนะ เออเออ
แต่มันยังไม่ได้ส่งผลถึงสุขภาพถึงขั้นป่วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ๋อยังครับตอนนี้ก็ยังสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ครับแต่ว่าก็จะพยายามรักษาสุขภาพให้ดีมากยิ่งขึ้นกว่านี้แล้วกันครับ
อืม
เออ
อย่างวิตามินอะไรเงี้ยต้องบำรุงไหมฮะกับ
ก็ก็มีกินบ้างครับผมมีอัดบ้างครับ
เออ เอออ่ะ ยังแข็งแรง
อ่า
ยังพร้อมที่ออกมาทำงานเจอผู้คนได้อยู่
ใช่ครับผมพร้อมครับพร้อมเจอทุกๆคนเหมือนเดิมเลยครับ
อ่า
ตอนนี้มี
ช่วงช่วงนี้เราพอเริ่มคลายล็อกเริ่มแบบว่าออกงานงานอีเวนต์งานอะไรเริ่มมาแล้วความรู้สึกเราเป็นไงบ้างครับแล้วก็
อะไรนะครับ
เริ่มออกงานได้แล้ว
เริ่มออกงานได้แล้วช่วงนี้เริ่มผ่อนมาตรการเริ่มผ่อนคลายแล้ว
อ๋อเริ่มออกงานได้แล้ว อ๋อก็ก็โอเคนะครับก็ถือว่าดีเลยครับผมแต่ว่าเสียดายที่ว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ไปอีเวนต์นะ
อืม
เออ
เออเออเออ
จะถาม
ช่วงนี้ผมผมจะถ่ายละครกันหนักค่อนข้างเยอะครับผม
เออ
เออ
นั่นแหละครับ
แต่แต่ว่าถึงแม้ว่าไม่ค่อยได้ออกอีเวนต์ถ่ายละครกันหนังอยู่ในกองเยอะแต่ว่างานโฆษณายังแน่นเนอะงานพรีเซนเตอร์ยังแน่นอยู่นะ
อ่าก็มีมาเรื่อยๆครับก็ยังสามารถรับเพิ่มได้อีกครับ
รับได้อีกเหรอฮะ
เราได้อีกครับ
เหลืออะไรอะกัฟเราเหลืออะไรบ้างที่ยัง
อะไรครับ
ก็ก็รอบที่แล้วก็มีนะมีแชมพู
ถ่ายได้ลูก เออ
อ่า
แชมพูก็ยังไม่มีครับ
อ่า
เออ
เอ่ออะไรอีกครับ
อยากถ่ายอะไรอีก
เอ่อที่โกนหนวดไหมครับ
ที่ก็นวดก็เข้าได้เออ
เออก็ก็ได้
ที่โกนหนวดอะไรพวกนี้ก็ยังเข้าได้อยู่นะครับผม
เออ
เออ
แล้วหัวจดเท้ายังยังแสดงยังไม่ครบลูกค้ายังเออ
ยังไม่ครบครับ ยังครับแว่นแว่นก็ได้นะครับ
เออ อ่า
เวลามีใช่ไหมคะ
อ่าถ้าติดต่อมาก็เดี๋ยวมีให้ครับ
อ่า
ปีนี้ปีนี้มีพรีเซนเตอร์ทั้งหมดเข้ากันกี่ตัวแล้วครับเท่าที่
ถ้าจากของเก่าก็ประมาณสิบครับผมแต่ว่าก็อาจจะมีเพิ่มบางตัวนิดหน่อยแต่ก็อยากให้รอติดตามกันดูครับ
อืม อืมอืม
เพิ่มมาอีกอีกหลายตัวไหมคะกระผัก
ก็รอติดตามดีกว่าครับผม
เออ
อ่าแล้วยังบอกไม่ได้มี
ก็
ยังบอกไม่ได้ครับยังบอกไม่ได้ก็อาจจะเซอร์ไพรส์แหละครับผม
เซอร์ไพรส์หรือว่ายังไง
อ่าก็ถือว่ากระแส
อืม
หวังว่าทุกคนจะเซอร์ไพรส์กันครับ
ยังดี
อืม
ถือว่ากระแสยังดีนะถึงแม้ว่าเราจะอยู่ตามกองละครเป็นถ้าเป็นส่วนใหญ่อะไรเงี้ย
อ่าใช่ครับพี่ๆแฟนคลับทุกคนก็พยายามตามหาเราครับผมเพราะปกติเวลาเราถ่ายละครอะไรพวกนี้เราก็จะค่อนข้างเงียบในโลกโซเชียลพี่เขา
เออ ก็
อืม
จะแบบคอยตามคอยเล่นแท็กคอยอะไรให้ทำให้เราไม่เงียบด้วยครับ
เออ
วันนี้ก็
ก็คือออกแท็กตามหาเราว่ากัฟหายไปไหน
ใช่ครับ ใช่ประมาณแบบคิดถึงคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเราเราเราหนักใจไหมเพราะว่าเหมือนเราหายไปไม่ได้เลยแฟนคลับเขาตามหาเราตลอดทุกครั้งเลยอ่ะ
เออ
ก็ไม่หนักใจนะครับเพราะเพราะเพราะผมเชื่อว่าพี่ๆแฟนคลับที่เขาตามเพราะว่าคิดถึงแต่ว่าถ้าถ้าเราถึงถึงเราติดงานจริงๆเนี่ยพี่ๆแฟนคลับเขาก็เข้าใจครับ
เออ เราจะอัพแบบโซเชียลอะไรบ่อยขึ้นไหมล่ะแฟนคลับได้รู้ความเคลื่อนไหวนิดนึงว่าเออเราอยู่ดีมีสุขนะ
เอาจริงๆนี่ก็อัพบ่อยกว่าเดิมนะ
เออ
น้อยมาก
อาอาจจะอาจจะน้อยอยู่แต่ก็พยายามบ่อยกว่าเดิมนะครับก็พยายามจะให้บ่อยมากยิ่งขึ้นแล้วกันครับ
เออ
เรียกว่าเราก็คือเหมือนเข้าไปคอยส่องแท็กดูว่าแฟนๆถามหาอะไรอย่างนี้ตลอดเลย
เออ
ใช่ส่วนใหญ่เราจะชอบเข้าไปส่องแท็กใน Twitter ครับผมก็
อ่า
อืม
เลื่อนนั่งส่องทุกวันนะครับ
แสดงว่าต้องมีอะไรอัปเดตทุกวัน
อืมอืม
ใช่ครับก็เห็นพี่ๆแฟนคลับรู้เรื่องอะไรเราก็รู้ด้วยครับ
ปล่อยว่างไม่ได้ เออ
ครับ
ช่วงนี้เห็นว่าเข้า
ไป
บอกว่า
เข้าป่าเลยเพื่อไปถ่ายหนังแย่ง
อ่าใช่ครับผมก็เป็นเรื่องบัวผันฟันยับครับผมตอนนี้ก็ใกล้ถ่ายจบแล้วถึงเข้าป่าแต่ผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่ใหม่สำหรับเราแล้วเราก็เป็นคนที่ชอบแบบธรรมชาติอะไรพวกนี้อยู่แล้วการไปอะไรพวกนี้ก็คือเป็นเรื่องเหมือนกับเราไปสนุกมากกว่าครับผม
อืม
เห็นก่อนหน้านี้มันมีภาพแบบออกมาด้วยว่ามือเรามันเป็นแผลอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ครับเพราะว่ามันเป็นซีนที่ต้องใช้ศิลปะการต่อสู้นิดนึงครับผมแล้วมันเป็นซีนต้องใช้ดาบครับแล้วพอถือดาบทั้งวันเนี้ยแกว่งทั้งวันทั้งวันทั้งวันมันก็
อืม
ค่ะ
อาจจะมีพองมีอะไรนิดหน่อย
อ๋อแต่ไม่ได้เป็นแบบว่าอุบิเหตุระหว่างกองถ่ายทำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
เธอบอก
อ๋อไม่ครับไม่
อ๋อเออเออแล้ว
การทำงานกับพี่แอนเป็นไงบ้างครับ
สนุกครับพี่แอนน่ารักครับผมคือ อย่างกองบัวผันฟันยับเนี่ยเราก็จะไปแนวแบบ comedy เนาะเราก็จะไปแบบสนุกสนุกครับผมพอไปเจอพี่แอนเจอพี่จ้าเจอพี่ไฮหรือว่าเจอพี่ก๊อตจิเนี่ยในบรรดาแก๊งๆเนี่ยพอเขาอยู่ด้วยกันก็จะมีความแสบความสนุกครับผม
อืม อืม
ทำให้
แต่พี่แอน
ทันเขาไหมคะเราทันเขาไหมคะกับ
กองไม่เงียบ
ผ่าน
ทันทันทุกคนครับแต่จะไม่ค่อยทันพี่จ้าครับ
เออ
พี่จ้าพี่จ้าเขาสุดยอดจริงครับ
อย่างพี่แอนเขาเป็นสายละลายพฤติกรรมอะไรเงี้ยตอนที่เขาทำงานกับเราเขาละลายใช้วิธีไหนละลายพฤติกรรมเรา
อ่าใช่ครับ พี่แอนเอาจริงๆต้องบอกว่าผมดีที่ก่อนหน้าที่จะมาถ่ายเรื่องบัวผันเนี่ยผมมีโอกาสได้ทำงานกับพี่แอนมาก่อนแล้วเราเลยมีโอกาสได้คุยได้แบบแลกเปลี่ยนความคิดกันอยู่แล้วพอมาเจอในบัวผันก็เลยเอออาจจะเกรงน้อยลงกว่าเดิมแต่ก็ยังมีความเกรงอยู่แต่พี่แอนเขาพยายามชวนคุยนี่แหละครับทำให้เราแบบละลายพฤติกรรม
อืม อืม อ่า อ่า
แต่แต่พี่แอนเขากังวลเรื่องบทนะเป็นไงบ้างจริงๆแล้วเป็นการ
เออ
อ๋อ
ทำงาน
มันอาจจะใหม่ด้วยนะครับสำหรับสำหรับพี่แอนนะครับเท่าที่เท่าที่ได้ยินมาเห็นว่ามันใหม่สำหรับพี่แอนด้วยเพราะว่ามันจะเป็นแนว
อืม
comedy เราก็จะเห็นแบบพี่แอนใน
อืม
look แบบสวยๆหรือว่าจะเป็นแนวแบบดราม่าอะไรอย่างงี้ซะส่วนใหญ่ใช่ไหมครับแต่นี้ก็จะมาเป็นแนว
อืม
comedy ก็อยากให้ติดตามกันผมรับรองว่าสนุกแน่นอนพี่แอนเก่งมากครับ
ที่ถ่ายที่ถ่ายมา
อ่า
comedy comedy เขาได้ไหมพี่แอนอะ
comedy ได้นะครับพี่แอนเอาจริงไม่ต้องพูดก็ฮาแล้วครับพี่แอน
เออ
อะไรจริงเหรอ
เออ
จริงครับเดี๋ยวรอติดตามครับ
เราเราหมายถึงว่าอะไรแค่แบบพี่เขาแบบว่าหน้าเฉยๆก็ฮาแล้วเหรอหรือยังไง
ฮาแล้วครับผม
หรอ
อยากอยากให้ดูมากเลย
ท่านได้เห็นรูปแบบใหม่ของพี่แอนละงานเรื่องนี้
อะไรนะครับ
ได้เห็นภาพลักษณ์ใหม่ของพี่แอนแล้วเรื่องนี้
ใช่ครับผมผมถือว่าผมโชคดีมากเลยนะที่แบบได้ร่วมงานกับพี่แอนและได้เห็นพี่แอนในมุมใหม่ๆแบบนี้เลยซึ่งแบบ
อืมอืม
มันเป็นอะไรที่แบบแปลกตาผมมากครับ
เออจังหวะ comedy มันยากไหมกับพอเราต้องเล่น comedy เต็มตัว
ยากครับยากผมว่า comedy สิ่งที่ยากที่สุดนี่ก็คือเรื่องจังหวะเนี่ยแหละครับแต่ว่าดีที่เราได้พี่ยอดกับพี่ตุ๋ยที่เป็นผู้กำกับกับ
อืม อืม
Executive Producer มาช่วยครับผมเขา
อืม
โหดเรื่องพวกมุกอะไรพวกนี้อยู่แล้วเขาแบบคอยแนะนำทำให้แบบมัน
อ่า
flow ไปทุกทาง
อ่าอ่ะ
เขาเริ่มเปิดประเทศประเทศผ่อนคลาย
เอ่อ งานกองถ่ายที่แบบอยากมาแชร์ให้ฟัง
ในบัวผันเหรอครับ
ในกองถ่ายใช่
ในบัวผัน โหมันมันไม่ไม่น่าจะแชร์ได้
เดี๋ยวเป็น spoil เหรอ
<laughs> เพราะว่ามันมัน
เดี๋ยวกลัวกลัวจะเป็นงาน
เอา
เออ
spoil
ก็จะเป็นการ spoil
เออเออเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
อ่าก็
เออ
ก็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 อยากให้เราติดตามกันดีกว่าครับผม
เออ
นั่นแหละครับกลัวกลัวจะไป spoil
เออเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
พี่เขา
อ่ะเขาเริ่มเปิดประเทศแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้ว plan ไปต่างประเทศมีมาหรือยังแฟนคลับต่างประเทศเรียกร้องมานานแล้ว
อ๋อมีแล้วครับผมตอนนี้ก็มี plan ไปประมาณ สองถึงสาม ประเทศแล้วครับก็มีทั้งไปจัด
อืม
fan meet ก็มีแล้วก็มีไปทำงานด้วยก็มีครับ
ในเอเชียเกาหลีหรืออะไรตรงไหนบ้างประเทศ
อืม
ก็
ไหน
อ่าเป็นในโซนเอเชียก่อนแล้วกันครับผม
คร่าวๆจะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมคะ
คร่าวๆนี่จะเป็นช่วงประมาณเดือนไหนก็เพราะว่าเราก็คิวงานละครคิวหนังยังแน่นอยู่เลยอะไรเงี้ย
ใช่ครับผมก็อาจจะ รอถ่ายเอ่อมัดหัวใจยัยซุปตาให้จบก่อน
อืม
อ่า
สักเรื่องหนึ่งครับแล้วก็อาจจะค่อยมาเคลียร์กันที่หลังว่าจะไปในช่วงวันไหนอะไรอย่างเงี้ย
ก็รอคิวให้มันหลวมๆก่อนเนาะ
ใช่ครับ
อืมโอเค
อย่างก่อนหน้านี้ที่ไปถ่ายมัดหัวใจที่ภูเก็ตบรรยากาศ
ครับ บรรยากาศเป็นยังไงครับ ก็ร้อนครับ <laughs> คือ เหมือนกับสภาพอากาศไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ครับผมอย่างวันที่เราต้องถ่าย outdoor อย่างเงี้ยครับผมฝนก็จะตกหรือว่าวันที่เราต้องออกเรือแล้วเราต้องการแสงแดดเงี้ยเมฆก็จะคลึ้มมาอะไรอย่างเงี้ยครับผมหรือว่าวันที่เราต้องออกกลางแดดแจ้งๆเงี้ยครับผมแดดก็เปรี้ยงเลยครับแบบไม่ไม่ค่อยมีเมฆเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่
อืม
แต่มันมันมีแฟนๆมามารอดูด้วยนะตรงกลาง
ก็สนุกดีครับ ใช่ครับก็มีพี่ๆ ฟนคลับหรือว่าพี่ๆที่อาศัยอยู่แถวนั้นนั่นแหละครับผมพอเห็นเป็นกองถ่ายมาเขาแบบอุ๊ยพี่เจนนี่นี่อะไรนี่เขาก็เลยถ่าย
มีมีเกรงเขินบ้างไหมแฟนๆแบบ
ก็ไม่เกรงนะครับผมเพราะว่าเราก็โฟกัสกับการทำงานการถ่ายละครครับ
โอเคโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อินเสิร์ตครับ
ได้ครับ